Big Love FM.
10:35 นาทีค่ะ วันนี้เนี่ยนัดถึง 3 หนุ่มเลยทีเดียวนะ มาพูดคุยกันกับ 3 ผ่านด้วยทั้งหนุ่มปนนทนนท์นะคะ หนุ่มปออนนบแล้วก็หนุ่ม The Voice ด้วยค่ะ มาพูดคุยกับเราถึงซิงเกิลนี้ 3 ผ่านต้องถามแล้วนะเขาบอกว่าตั้งรวมกลุ่มรวมแก๊งกันเป็นแก๊งสแกนสาวด้วย เดี๋ยวต้องถามแล้วว่าสาวอย่างพี่น้ำเสียงอย่างนี้เนี่ยจะพอผ่านหรือเปล่านะคะ ตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วดีเจน้ำเข้าสู่ช่วงของ Big Love Special ก่อนเลย
Big Love Special.
สวัสดีหนุ่มๆครับ
สวัสดีครับ
โอเค ยินดีต้อนรับทั้งสามหนุ่มเลย
ให้สามผ่านเลยนะครับพี่น้ำเนี่ย
ถามจริงให้พี่น้ำสามผ่านเลยเหรอ
ใช่ครับผม
คือเอาไม่ทราบว่าคุณน้องเอามาตรฐานไหนมาวัดคะให้พี่สามผ่านเลย
อย่างก็รู้แล้วครับว่าต้องได้สามผ่าน
โอ้โหขนาดนั้นเชียวอ้าวให้แนะนำทักทายสวัสดีเพื่อนๆชาวบิ๊กเลิฟเพชรบุรีหน่อยค่ะ
ครับผมนนทนนท์จากไอแอมครับ สวัสดีครับปอนนกจากทูแพนเชียครับ ไม่ได้แล้วนะ
สวัสดีครับผมหนุ่มน้องศักดิ์ครับจากค่ายเอ็มครับ
ต้องแก้นะครับปอนนกไม่ได้จากทูแพนเชียนะครับปอนนกจากสพโปรดักชั่นครับ
ประมาณนั้นเลยทีเดียวปอนกค่ายนี้น่าสนใจนะสพโปรดักชั่นเนี่ย น่าสนใจมากๆต้องถามก่อนเลยโปรเจกต์นี้เป็นโปรเจกต์พิเศษใครเป็นคนเริ่มเอ่ยน้องนนท์เนาะ
ของน้องนนท์ครับ
ได้ครับ
ค่ะนนท์ยังไงเอ่ยเธอ
ครับผม
โปรเจกต์นี้เป็นยังไงคะ
อย่างนี้เป็นยังไงจริงๆก็ จริงๆโปรเจกต์นี้เริ่มมาตั้งแต่ หลังจากที่ประกวดเสร็จครับ
อืม
ก็อย่างที่ตอนที่ประกวดนะครับผมก็จะมีโอกาสได้ร้องเพลงลูกทุ่งไว้ครับซึ่ง
ค่ะ อ่าฮะ
ก็ยังคงจำกันได้แล้วก็ทุกครั้งที่เราไปเล่นสดอะไรเงี้ยผมก็จะมีแบบคนมาถามเราว่าเฮ้ยแบบว่าเล่นลูกทุ่งไหมวันนี้เล่นหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับซึ่ง
อ่า อืม
เรารู้สึกว่าเอ๊ะบางทีมันมีเรื่องของลิขสิทธิ์อะไรต่างๆเงี้ยครับก็เลยตัดสินใจทำเองเลยเพราะว่าพอผ่านจาก3 ปีเนี่ยตอนแรกก็เข้าใจว่าคนจะหายไปฮะคนที่อยากฟัง
ค่ะ
พอเอาก็จริงๆเนี่ยกลายเป็นว่ามันจำนวนมากขึ้นแล้วก็เราไป
อืม
ต่างจังหวัดเลยครับทุกคนเลยซึ่งก็จะขอว่าอยากให้เล่นเป็นลูกทุ่งมากเลยครับก็เลย
ค่ะ อืม
ทำเองเลยก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางไอแอมครับก็ทำขึ้นมาครับร่วมมาครับ
ค่ะ ใช่ไหมก็เลยเป็นโปรเจกต์ของนนทนนท์และผองเพื่อน
ใช่ครับ
ใช่ไหมอย่างก่อนหน้านี้เปิดตัวกับหัวใจมีสายเรียกซ้อนไปน้องนนท์
ครับผม
มาเดี่ยวเลยกับเพลงนั้นกระแสตอบรับเป็นอย่างไรคะนนท์
บอกว่าขอบคุณมากๆครับขอบคุณทุกกระแสตอบรับเลยครับเพราะว่าเห็นเพลงนี้ก็ขึ้นไปอยู่ในชาร์ตครับแล้วก็
อ่าฮะ
ขึ้นไปอยู่อันดับหนึ่งซึ่งเราก็ไม่เคยคิดว่า
อืมอืมอืม
ครับที่เราทำครั้งแรกเนี่ยแนวนี้เนี่ยมัน
ค่ะ
เดินทางมาถึงขนาดนี้ครับเพราะว่ามันก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องทำอะไรใหม่ๆหลายๆอย่างแล้วก็ ค่อนข้างจะไม่ค่อยกล้าคาดหวังครับแต่พอเห็น
อือหือ
มันโตของมันเองได้เราก็รู้สึกดีใจมากๆขอบคุณมากๆฮะ
ใช่ไหมก็เลยเป็นโปรเจกต์ธนนท์คนมหานิยม and Friends Special Project อลังมากอ่ะ
ดังมากครับ
ชื่อก็อะไร
เออ ใช่ไหมแล้วของเพื่อนที่ชวนมาทำกันนอกจากมีใครกันบ้างเอ่ยของเพื่อนที่มารวมกันเนี่ย
นั่นเหรอครับ
ค่ะโปรเจกต์เนี้ย
ครับผมก็ในโปรเจกต์นี้ก็นอกจากผมเนี่ยก็คือตอนแรกก็ว่าจะทำ
อ่า
แต่ว่าผมรู้สึกว่าจะทำคนเดียวไม่ได้
เออค่ะ
เพราะในส่วนของความสนุกสนานอะไรครับอาจจะได้ไม่มากเท่าเพราะฉะนั้น
อืม
เราเลยชวน expert มาครับ
อ่าฮะ <laughs> expert มาเลยเป็น
เปิดครับมีเทพเจ้าพระเจ้าแล้วก็ พี่หนุ่มสมศักดิ์ครับผมซึ่งก็สองคนนี้ก็จะทำเพลงสนุกสนานอยู่แล้ว
ใช
แล้วก็เลยกลายเป็นเหมือนกับเราชวนพี่ๆน้องๆที่เราเคยร่วมงานมาแล้วรู้สึกว่าเขาเป็นคนเก่งอะไรครับก็เลยได้มาสะท้อนสีสันต่างๆในโปรเจกต์นี้ด้วยครับก็จะมีทั้งพี่หนุ่มสมศักดิ์พี่ปอนกและก็น้องจักรจันทร์ครับผม
่ นะคะแต่ว่าเพลงนี้สามผ่านเดี๋ยวก่อนทำไมถึงเลือกปอกับหนุ่มมา ร่วมกับเพลงเนี้ย
เขาไม่รับ
นี่
อ๋อ
เออ ฮัลโหล
ที่ก็อย่างที่บอกครับว่าถ้าทุกคนพูดถึงสองคนนี้เนี่ยก็จะนึกถึงความสนุกก่อนอย่างพี่หนุ่มก็จะเป็นตลกสนุกสนานใช่ไหมครับซึ่งเขาก็เป็นคนที่พอเราร่วมงานแล้วก็น่ารักพูดเลย
ใช่ไหม เฮ้ย เขาบอกว่าตลกที่หน้าตาแค่เห็นหน้าก็ขำแล้วอ่ะหนุ่มอ่ะ
อ่าครับ
ใช่ไหม ใช่ไหมหนุ่มถามหนุ่มก่อนเลยหนุ่มเขาบอกว่าเราเนี่ยแค่เห็นหน้าก็ฮากากแล้วอ่ะจริงป่ะ
คำชม
อันนี้คำชมใช่ไหมฮะ
ใช่ <laughs> ไม่แต่พี่ชอบเราตั้งแต่ประกวดนะพี่น้ำก็คอยดูอยู่หลงตัวเองนี่เธอก็ช่างเต้นเนาะ หนุ่มเป็นไงบ้างเอ่ยมาร่วมทีมกับทีมนี้เป็นไงบ้าง
ก็จริงๆกดดันครับ
อืม
เต้นอะไรด้วยจริงๆเราทำเพลงเราก็เต้นแต่เราเต้นคนเดียวฮะ
ค่ะ
เต้นสามคนมัน จะต้อง พร้อมกัน มีท่า
อ่า
เชิญอะไรที่จะต้องพร้อมกันอะไรเงี้ยก็กดดันพอสมควรครับ
อืมนะคะนึกว่ากดดันเพราะว่าหน้าตาเราหล่อสุดอะไรอย่างเงี้ย ใช่ไหมหนุ่ม ฮัลโหล ฮัลโหลหนุ่ม ได้ยินไหมคะ ทำไมมันเงียบไปเบามากฮัลโหลยังอยู่กันไหม โอเคโอ้โหเราก็ว่ามันเงียบไปอ่ะถามถึงปอกันบ้างปออันนบนี่โสดกระปิบกระปอยกันมา
ครับผม
เป็นไงบ้างคะโปรเจกต์นี้กับเพื่อนๆ
สนุกสนานครับผมเราก็ ค่อนข้างถนัดอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นเพลงสนุกอะไรเงี้ยท่าต้องท่าเต้นก็ชวนกวนอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้มาร่วมเต้นกับสองคนนี้ก็สนุกครับผมเหมือนเราจะเป็นคนบ้าอะไรเงี้ยมากสุด
เออเออเออ เออ
เขาเป็นครูให้ด้วยฮะ
จากท่าต้องท่าเต้นอะไรเราก็จะแบบบ้าๆบอๆมากสุดอะไรเงี้ย
คือผมในบางทีเวลาซ้อมเต้นเนี่ยก็จะเรียกได้ว่าท่าบางท่าเนี่ยย่อยยากมากสำหรับผม
ค่ะ
ในการที่จะทำไม่ได้ครับพี่ปอก็จะเป็นที่ย่อยเสริมให้
โอ้มีขนาดนั้นแสดงว่าปอเนี่ยคนเป็นคนคิดท่าเต้นในเพลงนี้เลยหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ก็จะมีทีมนะครับที่
มีที่ทำท่า
ค่ะ
พวกเราจริงนะเป๊ะกว่านี้
มีทีม
ก็จะเป็นไม่เป็นท่าเป็นทางอะไร
ใช่ไหมเรียกว่ามีทีมทำเต้นแต่ว่าปอนี่เป็นคนนำเลยทีเดียว
ไม่ใช่นำหรอกครับแต่ว่าเหมือนเราก็จะ ค่อนข้างถนัดมากสุด
เคยมี
เคยเต้นมาหลายเพลงอะไรเงี้ย
เคยเพลงเร็วมาแล้ว
MV เต้นมาหลายเพลงแล้วก็จะแบบรู้ว่ามันควรจะต้องสนุกอะไรประมาณไหนอะไรเงี้ย
ใช่ไหม แต่ว่าปอเองก็เป็นผู้นำเต้นนำแฟชั่นเต้นทั่วประเทศเลยทีเดียวเนาะกับท่าเต้นของเธอ
ก็คนก็จะเห็นภาพเราเต้นมากสุดนะครับ
ใช่ไหม ถามถึงเพลงบ้างดีกว่าทำไมต้องเป็นสามผ่านคะ
ว่า
สมมติว่าสัมผัสเราเหมือนกับพูดเรื่องของผู้หญิงนะ
หญิง
อืม
แน่นอนครับเรื่องของเราไม่มีเรื่องอื่นนะฮะ
ไม่ใช่มีครับ
มีอย่างอื่นด้วยก็จะมีแต่ครั้งนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นเพลงที่เราร้องไว้จีบผู้หญิง
อ่าฮะ
แซวเขาด้วยความรักความเป็นดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะพูดถึงผู้หญิงสวย
สวยเวลา
ว่าเขาหน้าตาดีมากแล้วเป็นไงครับคุณบอ
ต้องให้สามผ่านไปเลยนะครับ
เออ
อยู่ด้วย ต้องคุยเรื่องผู้หญิงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
ได้
แล้วเราก็เลยทำหน้าที่นี่เลยเป็นคนสแกนแทนที่จะมาแซวปากหมาปากปูตามข้างทาง
อืม
เพลงให้สนุกสนานแซวผู้หญิงอะไรเงี้ย
นะคะก็เลยแบบเหมือนคนเนี้ยให้สามผ่านไปเลย
ใ
ใช่ไหมแล้วเนี่ยโปรไฟล์ที่ส่งมาให้พี่น้ำนะเขาบอกว่าเตรียมอารมณ์ให้ดีเตรียมใจให้มั่นเตรียมเอวให้แข็งทำไมมันต้องเตรียมเยอะขนาดนี้น้อง
โอ้ต้องเตรียมครับผม
ต้องเตรียมเพราะว่าท่าเต้นเราเด็ดมาก
ใช่ครับโดยเฉพาะเอว
แต่ละท่า
ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ไทยเลย เราจัดเต็มกันหน่อย
ใช่ไหมแหมอยากจะให้มาเต้นออกไมค์เลยทีเดียว คงจะไม่ไหวนะเต้นออกไมค์ไหวไหม
มีเสียงตุ๊บตับตุ๊บตับ
<laughs> ขนาดนั้นเลยเอาเป็นว่าถ้าเกิดพี่น้ำจะให้ร้องเพลงนี้สดๆสักท่อนหนึ่งให้กับแฟนๆชาวเพชรบุรีที่เขาพร้อมจะลุกขึ้นเต้นกับเราเนี่ยไหวไหม ได้เลยนะคะคุณผู้ฟังวันนี้ฟังเสียงสดๆจากน้องปอน้องหนุ่มแล้วก็น้องนนทนนท์ด้วยนะคะกับเพลงนี้สามผ่านค่ะ
ครับ ไม่ต้องเป็นละครไม่เป็นเธอบอกได้ว่าเธอน่ะโดนใจ ด้วยแบบไม่ต้องไปแอบใจไหน ด้วยเป็นเด็กไอดอลยังไงเมารถมาเทไหล เอาไปตามผ่านให้ ผ่านให้ผ่านให้ผ่านให้ ผ่านให้ผ่านให้ผ่าน
โอ้โหนะให้ผ่านให้ผ่านกันให้ผ่านกันไปเลยเนาะเป็นสามผ่านกันเลย
ถ้าอยากได้ความสนุกมากขึ้นต้องไปหาฟังกันเลยครับสามผ่านนะครับ
ใช่ไหมเปิดฟังที่ Big Love ด้วยแล้วก็ชม MV ด้วยได้ข่าว MV แบบแซ่บมาก
ครับผม
เล่าให้ฟังหน่อยเป็นไง
ถ้าเป็นเนื้อเรื่องสนุกสนานต้องลองไปดูกัน
ใช่ครับผมตอนนี้ก็มีอะไรวิดีโอแล้ว
ไปชมได้แล้วใน YouTube เนาะ
ได้ครับที่ I am Official Channel นะก็ยังไงก็เข้าไปฝึกซ้อมเต้นกันได้ครับใกล้จะเข้าช่วงเทศกาลและจะเต้น cover ก็ได้จะเต้นในช วงเทศกาลนี้ก็ได้เพิ่มความสนุกกันไปอีกฮะ
ได้เลยโอเคงั้นวันนี้พี่น้ำให้ฝากเพลงนี้กับเพื่อนๆชาวเพชรบุรีเลยค่ะ
ครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลนี้นะครับสามผ่านพวกเราตั้งใจทำกันมากเพื่อต้อนรับความสนุกสนานนะครับอยาก
อืม
ครับผม
ให้เต้นกันทุกเทศกาลเลยครับไม่ใช่แค่สงกรานต์ผมก็ลองฟังกันดูรับรองว่าเนื้อหาเนี่ยต้องโดนใจแน่นอนครับผมก็
ผม
ฝากชาวเพชรบุรีขนมหม้อแกง
ค่ะ แน่นอนแน่นอนเนาะเอ๊ะได้ข่าวว่าจะมีแบบว่าสาวๆคนไหนที่แบบมั่นหน้ามั่นอกมั่นใจเนี่ยว่าตัวเองสวยนี่เขาบอกว่าให้แบบเทไลท์สามผ่านอะไรด้วยอ่ะมีโปรเจกต์นี้ด้วยเหรอ
ใช่ครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาสาวๆตามภูมิภาคต่างๆ
นี่
ถามจริง
เตรียมตัวเตรียมสวยไว้ให้ดีแล้วเราจะพาเครื่องสแกนเนี่ยโดยเราสามคนจะ
เออเออ
แกนด้วย
ครับผม
เอา คือไปมาสแกนถึงที่เลยเหรอ
สแกนถึงที่เลยเราติดตามว่าเราจะไปที่ไหนบ้าง
เครื่องมาด้วย
เออเออติดตามได้ที่ไหนยังไงอ่ะเผื่อพี่น้ำจะได้เตรียมตัวแบบมั่นหน้าไว้เลย
ในแฟนเพจของ I am Official นะครับ
I am ครับ I am ครับจะเป็นช่อง YouTube ก็ได้ครับเข้าไปดูในส่วนของเพลงของโปรเจกต์นี้ครับทั้งสามผ่านหรือว่าหัวใจมีสายเล็กซ้อนครับก็ I am Official Channel ฮะหรือว่าตามความเคลื่อนไหวที่ Facebook ครับ I am S I am Official หรือ Twitter ครับพี่หนุ่ม
Twitter I am S I am Official กัน ครับ
I am _S I am ครับผม
ไอ้เขาเหรอ
ตามนั้นนะครับ search มันก็น่าจะขึ้นเหนือ
I am ก็ได้ฮะ
I am เหรอครับผม
โอเคได้เลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะวันนี้ดีใจจังเลยที่ได้คุยกับสามหนุ่มสุดฮอตแห่งปีเลยทีเดียว ฮัลโหล โอเค
ขอบคุณเช่นกันครับพี่น้ำแล้วก็ชาวเพชรบุรีชาวบิ๊กเลิฟนะครับผมครับ
ได้เลยขอบคุณมากๆครับสวัสดีค่ะโอ้โหเรียกว่าเป็นสามหนุ่มสุดแซ่บนะอย่างที่ดิฉันน้ำบอกไปนะคะแล้ววันนี้มีมาใหม่กับเพลงสามผ่านด้วยนะคะและที่สำคัญเดี๋ยวเขาจะถือเครื่องสแกนสามผ่านนี่นะบุกไปหาคุณผู้ฟังถึงที่ด้วยไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามติดตามโปรเจกต์นี้ให้ดีค่ะเข้าไปดูได้ที่มิวสิกวิดีโอของเขาก็ได้นะ YouTube Channel I Am นะคะก็ไปดูไปชมเพลงนี้กันรับรองว่าแซ่บจริงๆคุณผู้ฟังแล้วก็ติดตามได้กับเพลงของน้องนนทนนท์นะคะกับโปรเจกต์นี้ธนนท์คนมหานิยม and Friends Special Project นะคะซิงเกิลนี้3ผ่านโดนใจมากๆค่ะชื่นชอบก็ขอมาได้กับ Big Love FM ของเราด้วยไปฟังเพลงนี้เต็มๆ3ผ่านจาก3หนุ่มจะเป็น3หนุ่ม3มุมไม่ได้เนาะ3หนุ่มธนนท์ปอและหนุ่ม The Voice แก๊งสแกนสาวค่ะ